ອັນນີ້ໜ່ວຍງານຖ່າຍຮູບ ອັນນັ້ນໜ່ວຍງານແປງ ຂອງແທ້ ແນ່ນອນເລີຍລະເພິ່ນ ສ້າງສີມືດີ ເຮັດມາຫຼາຍປີແລ້ວເພິ່ນເນາະ ແຕ່ຫາກບໍ່ມີໃບອັນຮັບຮອງໃບປະກາດຮັບປະກັນເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ທຳມະດາໄດ້ปั่นมันนี่นะ
ชั่วโมงปลาย
เฮ้อห่ำจนย้อยเขาเลย ธรรมดาเด้ <laughs> ทักทายสบายดีสุขุสุคน บ่มีพี่โลเฮ็ด มีแต่สิมาปั้นมันน่ะดิเพิ่นก็เกี่ยมอยู่ แม่เฒ่าเพิ่นก็ หั่นดิ คนงาน กำลังวุ่น กำลังเกมสถานที่ เกมจัก กำลังเกมจักเกมไปเลยอยู่ขมุงขมูด หายกันอึกกระทึก มันหอน ผู้เยอะปั้นก็เยอะปั้นผู้เยอะอันคนก็คนผู้เยอะแปลงจักก็แปลง สารพัด โอ้แล้วอยู่บ่พี่น้องเอ้ย โซนมันทั้งเต็กสามสี่โซนพุ่นนะ บัดนั้นมีแต่ผู้ห้าวๆทั้งหมดมัน
จะสอนเขา
เป็นต้นแล้วแม่นผู้จับสังกะสีแหละ อันนี้หน่วยงานถ่ายรูปอันนั้นหน่วยงานแปลง ของแท้ แน่นอนเลยละเพิ่นสร้างสีมือดี เฮ็ดมาหลายปีแล้วเพิ่นเนาะ แต่หากบ่มีใบอัน รับรองใบประกาศรับประกันนะ
อันนี้ละมัด
ภาคปฏิบัติตัวจริงโล้นๆเลย
ที่เรามาเห็นตีขึ้น
สตาร์ทแล้วได้บัดนี้ เฮ็ดเฮ็ด อ่า เลี้ยงแล้ว เพิ่งจักเลี้ยงเลย ทดลองทดลองทดลอง เอา หน่วยงานทดลอง เสียงดังปานฟ้าผ่าพี่น้องเอ้ยปั้นมันครับ ทั้งหลานทั้งพี่เหลือก็มาซอยนี่ เห็นบ่พี่น้อง มันใหญ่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  ทั้งใหญ่ทั้งยาวนี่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  พักเลย ยาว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 
老公，我爸要不好了。
อย่ามาเคยอย่ามาเคย อย่ามาเคยนี่เปล่าเลย อ้าว ปั้นมันมานี่กะ ปั้นมันมานี่ก็จะแล้วเลยยังน้อยเดียวนึงได้บัดนี้ได้ เจ้าเลยบัดนี้ได้ เขาว่าฮ้อนเฮาฮ้อนเฮาแล้วมันก็จะแล้วอีก เป็นหก
ย้อนเท่านั้น ไม่อยาก
เอาแม่เพชร ยอดเอาอะไรได้บ่ สู้ขากล้องมากเลย แล้วอะไรได้แบบนี้ได้ นี่แล้วกองมันกะ ปั้นแล้วจะได้ก็ได้ตาอีกแล้วแบบนี้ เอาไปตาอีกแล้วแบบนี้ ไปเรื่อยอะ ห้า ดูลบ
เบิด เบิดเหรอ
มันไม่ได้ธรรมดาได้ปั่นมันนี่นะ
ชั่วโมงปลาย
เฮ้อห่ำจนย้อยเขาเลย ธรรมดาเด้
เบิดลิตรครึ่ง
นักกวาดเพิ่นนักสวานเพิ่นเฮ้อห่ำเพิ่นจนย้อยสองเธอเพิ่นว่า เห็นบ่ ได้เวลาตะละได้บาทนี่ได้ตักละได้ไปตะละได้
เดี๋ยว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 
จะนั้นนี่แดดแห่งเฮ็ดเส้นได้บาทนี่
ได้บ่ กดนั้นติ ก็คันมันน่ะ
ตัวนั้นมันคือหาดสายพาน หาด
เอาไม้ออกก่อน
เลย ไปไว้ที่เรารถไถนะเบ๊ะ มาเก๋นี่บ่ได้หรอ กูไปนี่
เอานี่บ่
ตะบาทนี้ก็ เย็ด โอ้เรื่องมันมันโมเมนต์มันธรรมดา เงินของมัน เพื่อสิได้เอาเงินของมันบ่ง่าย เงินมัน บ่แม่นเงินง่าย เงินง่าย คือจ่าย
ว่ามันบ่ออกมาในนี้ออกมาก็เก่าเนี่ยขนาดของมัน
แปลงเบะ โอ้เฮ็ดกับมัน ปะจนพาวพุ่นนะธรรมดา นี่แหละพี่น้องเอ้ยล้านมันหากระตะแล้วนะ ว้าพากันบุกพากันบืน เพื่อไหลไข่ย้อย ถ่ายให้เห็น สำนี้แหละ ถ่ายให้พี่น้องเบิ้งเนาะ ผลงานทั้งหมดนะพากันบุกคือไหลไข่ย้อยนะ ได้ซ้ำนี้แหละ เอา การถ่ายคลิปของเราก็ขอปิดคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอมกขอบเจอที่พี่น้องเข้ามาส้มเข้ามาติดตาม เป็นนั่นเลิกก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามเพื่อแน่ พอจะได้ มีกำลังใจถ่ายคลิปใหม่ๆเอามาลงหนนะ ไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย